มา นั่งนั่งนั่ง มาครับกินข้าวแลงมาครับข้าวเหนียวเต็มติ๊บครับเต็มติ๊บ
มีเครื่องเดียว
ติ๊บครับ นะครับก็ ไม่อิ่มมันนะ โอ้ยไปกินน้ำหนักเลย อย่าเข้าอ่ะ
กินเลยวะน่ะ
กินเลยครับกินเลย ผัดกบครับเส้นน้ำหลายๆกบตัวน้อย ทำต้นรักไปบ้าน แต่บิดบ่ได้มาบ้านเอาก็ได้มาท่าน เสียงไม่ดังค่อยดังแห้งเยอะ ธรรมดาเลยใส่โทรศัพท์ไทย แบบมึงออก
เรียกกี่เดียว เรียกกี่ที่ไหน
เห็นบ๊อบต้มไก่ต้มไก่ ต้มไก่ครับ จะช่วงหนักเลยข้างหลัง เบิ้ลคือเด้อ แซ่บผักครับ ครับทำนี่ แซ่บผัก แซ่บเพื่อนครับ อันนี้ก็แซ่บเพื่อนกัน มันเสียงควายแสดงว่าวัวควายเด้อ มันเสียงแห้งแสดงว่าวัวแห้ง ตัวแน่ก็ได้หรอ
จะว่าอย่างไร
<laughs> ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อ ช่องใหม่ ช่องใหม่
ไล่ไหมนะ ไล่ไหม
กดไลค์นำเดียว กดไลค์นำ กดไลค์นำเท่านั้น โอ้ บ่ไป ซื้อบักขามต้มพริก ซื้อบักขามต้มพริก จะผักอะไร จะผักอะไร บ่กินดอกผักอะ กินแต่กบเพื่อ
ถูกขามอ่ะ
ต้มพริกเหรอ ต้มพริก ตัดไปละ มาตัดตัดเลยนะ
ตัดเลย
เห็นหุ่นแล้วครับ
ยังมีอีกอยู่ มีอีกอยู่
ตัดเลย ตัดไปเลย แล้วตับขาว่างครับ
แล้วเนาะ
ได้หยังแน่ คือสิแซ่บคักแท้ อื้อหือ คำนี้ก็แซ่บ แซ่บ แซ่บ บ่มีผู้ใดทอเลย
นี่
กบบ้าน บ่แม่นกบเลี้ยง
กบนา กบนา
กบนา บ่แม่นกบเลี้ยง แล้วก็ไปหาด้วยเบ็ด ตกเบ็ด
เว้นหวาน บอกไปแล้ว
ตกเมื่อวานมาได้
หวาน บอกไปแล้ว
ตกเบ็ดบ่ถืก มันตกลงสร้าง น้ำเลิกเลย
ไปบ้านเหรอครับ
ปีนลงไปหว่านแหหน่อย หว่านได้ก็บ่ได้ หว่านได้ก็บ่ได้
หว่านได้ก็บ่ได้
หว่านได้ก็บ่ถืก บัดสิถืก ต้องขอเจ้าที่เจ้าทาง
นี่
ให้ว่า ให้ได้แน่เจ้าที่เจ้าทาง หลานน้อยมาหว่าน ไล่ใส่แหใส่ดางให้มันแน่ หว่านบัดนี้ ติดทันทีเลย
ครับผม
นี่ล่ะ การได้มันแซ่บจังซี่ล่ะ แซ่บอีหลีอีหลอ กบบ้านกับกบเลี้ยง
เอาเบิดติ๊บ เอาติ๊บเบี้ย ติ๊บเบี้ย
กบบ้านกับกบเลี้ยงนี่มันแซ่บ กบที่เขาเลี้ยงนี่มันบ่แซ่บ คาวแล้วก็หัวมันกระเดิน
มันตำดังมันบ่
มันตำคอก แต่ว่ากบที่เฮาไปจับมาได้จากไฮ่จากนานี่ มันแซ่บ กบธรรมชาติ อิหยังก็สู้บ่ได้ดอกค่ะ ของแซ่บจากบ้านเฮาน่ะ แซ่บกว่าของซื้อหลายเท่า ช่วงนี้โควิดเฮาบ่ต้องไปซื้อของ เฮาไปไฮ่ไปนา โควิดมันบ่ตามเฮาไป เฮาก็ไปหว่านกบ หว่านปลา เอามาทำกับข้าว แล้วมันก็อ๋อ แซ่บ อย่าบอกผู้ใดเลยค่ะ นั่นแหละค่ะ ทำกินเสียค่ะ ของกินหลายหลาย ขึ้นโคกก็แม่นเห็ดค่ะ ลงท่งแม่นปลาแม่นกบ บ่มีผู้หยังทอเลยค่ะ อร่อยอีหลี ขอให้มาแวะเด้อค่ะ คันโควิดหาย ให้มาแวะเมืองภูเขียว
สวัสดีครับ
เมืองชัยภูมิ อำเภอภูเขียว สี่แยกบ้านแท่นเป็นบ้านหนองแวงพอดี มีแต่ของแซ่บๆ สามแยกบ้านแท่นเด้อค่ะเด้อ
นี่อ่ะ
อร่อยอีหลีค่ะ บ่มีผู้ใดทอเลยค่ะ ค่ะ เศร้าแล้วค่ะ อ่านก็บ่อิ่ม
<laughs> หมดจีว่าไหม ย่านบ่อิ่ม
มันต้องกินด้วย
ครับ คนละคำสุดท้าย ได้ปิดคลิป หอมครับ ครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้พร้อมนี่ครับ ไปติดตามคลิปหน้า ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้พร้อมนี่ครับ ไป